ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งดิฉันก็อยู่กับน้องอีกคนนึงนะคะที่ได้มีการรับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนั่นเองแหมซึ่งต้องบอกว่าน้องๆเองแต่ละคนนะคะที่ย่างก้าวเข้ามาในจุดๆนี้ถือว่ามีความสามารถแล้วก็เป็นคนที่เก่งจริงๆเลยนะคะต้องบอกว่าเก่งในรอบด้านมากๆเดี๋ยววันนี้เราจะให้น้องแนะนำตัวเองหน่อยนะคะว่าน้องชื่ออะไรชื่อเล่นว่าอะไรมาจากจังหวัดไหนแล้วก็จะให้น้องพูดถึงความรู้สึกนะคะว่าตัวเองเนี่ยมายืนอยู่จุดนี้ใช้ความพยายามมากน้อยแค่ไหนแล้วมีความรู้สึกยังไงค่ะ
ครับผมสวัสดีครับกับผมนะครับนายชาญณรงค์ทองศรีนะครับชื่อเล่นชื่อวาคิมครับตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สองครับสาขาวิชาการสอนภาษาไทยศึกษาศาสตร์ครับมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็วันนี้ครับก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับก็ตอนแรกก็มาหาประสบการณ์นะครับเพราะว่าไม่ไม่ได้ร้องเพลงมา
ค่ะ
สองปีแล้วเพราะว่าโควิดเนาะเราก็ได้แบบฝึกฝนตนเองก็ร้องเพลงแบบด้วยใจรักแล้วก็ร้องเพลงมาเรื่อยๆจนวันนี้ก็มีเวทีดีๆนะครับลูกทุ่งเกษตรอีสานนะครับได้มาเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีฝันนะครับได้มาแสดงความสามารถนะครับแสดงทักษะที่ตนเองมีนะครับผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่อยากจะมาโชว์ความสามารถตัวเองอยากจะมาพิสูจน์ความสามารถของตนเองนะครับซึ่งวันนี้ก็ถึงวันนี้ถึงจะไม่ได้ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่หรือว่าไม่ได้รางวัลเลยผมก็ยังมีความรู้สึกที่ดีๆกับเวทีที่ได้มาประกวดในครั้งนี้แต่ถือว่ารางวัลที่ได้มาก็เป็นกำไรแก่ตัวเองที่ไม่ทรยศต่อความพยายามของผมครับ
ปี ใช่ ค่ะ ค่ะ ก็ฝากติดตามผลงานของน้องด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ปิดฉากลงอย่างยิ่งใหญ่ เวทีประกวดร้องเพลงลูกทุ่งเกษตรภาคอีสาน และเวทีประกวดวงดนตรี แอกกี้ Music Awards ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุน นายไกรสอนกองฉลากผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ฝ่ายปฏิบัติการภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานขอนแก่น บริษัทเมืองเอกขอนแก่นจำกัด บริษัทฟินิกซ์พัฟแอนด์เพเปอร์จำกัดมหาชน เอส ซี จี พี บริษัทพรีเมียร์แทงคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทสิงห์ขอนแก่นจำกัด เทศบาลตำบลท่าพระ สมุนไพรคุณสำริดร้านเนื้อโคขุนกังสดาล บายเฮียตู่ หมอแคนสตูดิโอ บริษัท เอส พี Auto Product จำกัด ซับโก้ บ้านกฎหมายและธุรกิจ เว็บไซต์ขอนแก่นลิงก์นายอำเภออุบลรัตน์ สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค สี่ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม โลตัส ตำบลศิลา บริษัทแลคตาซอยจำกัด เค เค ซี Cable ที วี รายการบ้านแสนรัก เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม เมกะเฮิรตซ์ และสมาย เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหนึ่ง เมกะเฮิรตซ์ ชมรมจิตอาสากฟผ อปอ มหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น สำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น สภามหาวิทยาลัยขอนแก่น สมาคมศิษย์เก่าคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น สหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยขอนแก่นจำกัด คณะบริหารธุรกิจและการบัญชี มหาวิทยาลัยขอนแก่น เค เค บี เอส ชมรมผู้ปกครองและครู โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น มอดินแดง จัดโดยชมรมคนทำสื่อภาคอีสาน และมวลชนไทยนิวส์ข่าวออนไลน์ เตรียมตัวให้พร้อม พบกันใหม่ในปีถัดไป